โรคมะเร็ง โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคไทรอยด์ กลุ่มโรคเอดส์หรือว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ความทุกข์ทรมานจากตัวโรคเนี่ยแหละค่ะ ที่นำมาสู่อารมณ์เศร้า นำมาสู่อาการซึมเศร้าตามมา หมอขอแบ่งออกเป็นกลุ่มกว้างๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นความผิดปกติทางร่างกายที่ส่งผลโดยตรงกับความผิดปกติทางจิตใจ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มพวกแบบหลอดเลือดสมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองแตกหรือหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งนำมาสู่อาการในกลุ่มที่เป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาต จะเห็นได้ว่าบางครั้ง คนไข้ที่มาด้วยปัญหาหลอดเลือดทางสมองเนี่ยค่ะ บางทีก็จะมีลักษณะของพฤติกรรมเปลี่ยน บางคนเนี่ยมาบอกหมอว่าเออลักษณะอารมณ์ของญาติเนี่ยเปลี่ยนไปนิสัยเปลี่ยนไปจากเดิม อาจจะมาเป็นคล้ายๆกับว่าอารมณ์เนี่ยหงุดหงิดง่ายขึ้น กังวลเยอะขึ้น เศร้าๆมากขึ้น ก้าวร้าวมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ ลักษณะอาการที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ บางทีเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของสมองโดยตรง โดยเฉพาะสมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์พฤติกรรม ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติ ก็จะนำมาสู่ปัญหาทางด้านอารมณ์จิตใจได้ด้วย โรคอื่นๆที่พบเนี่ยนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มพวกโรคไทรอยด์นะคะ โรคไทรอยด์เนี่ยเป็นหนึ่งในโรคที่เป็นโรคทางร่างกายที่สัมพันธ์กับปัญหาทางด้านจิตใจ จะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยบางคนมาตรวจรักษาด้วยเรื่องของภาวะซึมเศร้า หรือภาวะกังวล แต่ทำไมคุณหมอที่ดูแลเนี่ยนะคะ อาจจะมีการขอเจาะเลือดนะคะ ก็คือขอเจาะดูค่าไทรอยด์นะคะ เนื่องจากว่าโรคไทรอยด์เองเนี่ยนะคะ ตัวมันเองเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการนำมาเป็นการอ่อนเพลียนะคะ ไม่ค่อยบางทีมาด้วยอาการใจสั่น ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมาเป็นการกินเก่ง แต่ทำไมน้ำหนักถึงลดลงนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยกินน้อยแต่ทำไมน้ำหนักถึงเพิ่ม ร่วมไปกับอาการทางด้านอารมณ์ที่พบได้บ่อยเนี่ยอย่างเช่นเป็นอาการเศร้า เป็นความกังวลนะคะ หรือว่าแม้แต่เป็นความหงุดหงิด อันถัดมานะคะ ที่พบก็คือความทุกข์ทรมานจากตัวโรคเนี่ยแหละค่ะ ที่นำมาสู่อารมณ์เศร้า นำมาสู่อาการซึมเศร้าตามมา กลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มโรคพวกเรื้อรัง อย่างเช่นโรคมะเร็ง หรือแม้แต่โรคแพ้ภูมิตัวเอง กลุ่มโรคพวกนี้ บางทีเนี่ยกระบวนการในการรักษาเนี่ยมันต้องค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ความต่อเนื่องยาวนานในกระบวนการรักษาเอง ความทุกข์ทรมานจากตัวโรคเอง หรือแม้แต่การรักษาที่ต่อเนื่องต้องมีการให้ยา หรือแม้แต่การรักษาอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งนำมาสู่ความทุกข์ทรมานนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นความทุกข์ทรมานทางร่างกาย ก็ส่งผลเป็นความทุกข์ทรมานทางจิตใจตามมาได้ด้วยนำมาสู่อารมณ์เศร้า เป็นความเบื่อหน่ายท้อแท้ได้ค่ะค่ะ และจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มที่มีทั้งสองปัจจัยร่วม อย่างแรกเลยก็คือความผิดปกติของร่างกายที่ส่งผลกับจิตใจ และอย่างที่สองนะคะก็คือเป็นเรื่องของความทุกข์ทรมานจากตัวโรคนะคะที่ส่งผลกับอารมณ์เศร้าโดยตรง กลุ่มนี้ยกตัวอย่างอย่างกลุ่มโรคเอดส์หรือว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยตัวเชื้อ เอช ไอ วี เองเนี่ยสามารถที่จะส่งผลกับสมองได้โดยตรงนำมาสู่ปัญหาอารมณ์จิตใจได้โดยตรง อันนี้คืออย่างแรก และส่วนที่สองคือการที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้การใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยยากขึ้นนะคะบางครั้งคนรอบตัวไม่เข้าใจ คนรอบตัวหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยอาจจะ แสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คนที่มีโรคเอดส์เนี่ยนะคะเขารู้สึกไม่ดี หรือแม้แต่การที่จะต้องแยกตัวจากคนที่ใกล้ชิด คือการระมัดระวังในการใช้ชีวิตตรงนี้ค่ะ บางทีเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดเป็นอารมณ์เศร้าตามมาด้วย เพราะฉะนั้นทัศนคติต่อตัวโรคเนี่ยสำคัญมากต่อจิตใจสำหรับท่านไหนที่มีโรคทางร่างกายอยู่ หมออยากให้กำลังใจนะคะว่าค่อยๆรักษาไป เมื่ออาการทางด้านร่างกายดีขึ้น จิตใจมักจะดีขึ้นตาม ระหว่างการรักษาเนี่ยที่ต่อเนื่องยาวนาน อาจจะนำมาสู่ความทุกข์ทรมาน อยากให้อยู่กับปัจจุบันและพยายามที่จะเข้าใจตัวโรคที่เป็นอยู่นะคะ รวมถึงอยากให้ลองที่จะหาความสุขกับชีวิตในด้านอื่น ควบคู่ไปด้วยนะคะ จะเป็นทางช่วยที่ดีเสมอค่ะสำหรับญาติแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ หมออยากให้เข้าใจว่าภาวะซึมเศร้าที่สัมพันธ์กับโรคทางร่างกายเนี่ยมันเป็นตัวโรค มันเป็นความทุกข์ทรมาน ที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อยากที่จะให้เกิดขึ้น การประคับประคองอารมณ์จิตใจและความเข้าใจที่ดีจากญาติเนี่ยมีความสำคัญมากต่อกำลังใจในการรักษาตัวให้ดีขึ้น และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนที่เรารักค่ะ